สวัสดีครับผมแมวนูนเกมเมอร์พ่อกระต่ายคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ เมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเกมหนึ่งบน PlayStation 5 ออกนะครับก็คือ Deathloop แล้วก็ลุงแมวเองนะครับในฐานะที่กระเป๋ารั่วไปแล้วนะซื้อเกมไปเยอะไปหน่อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คิดว่าจะไม่ซื้อแล้วแหละ Deathloop นะครับ แต่ปรากฏว่าคะแนนรีวิวท่วมท้นนะฮะลุงแมวเห็นปุ๊บลุงแมวก็เกิดความสงสัยว่าเกมนี้เนี่ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ยอมเจ็บตัวนะครับผมแอบไปหลังตู้นะดึงงบลับออกมา ถอย Deathloop นะครับมาตั้งแต่ Day 1เลยนะตั้งแต่วันแรกที่เขาขายเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เล่นเกมนี้รัวๆเลยนะอาจจะเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่หมกมุ่นเลยนะครับผม ใครที่ลังเลอยู่นะครับว่าเกมนี้ถอยดีไม่ถอยดีนะครับ วันนี้ลุงแมวอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับการเล่น Deathloop ของลุงแมวนะ เล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมสนุกไหมน่าซื้อหรือเปล่านะครับไปฟังกันเลยครับ ลุงแมวคิดว่าลุงแมวเล่นเกมนี้ไป10กว่าชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็ใกล้เคลียร์มากๆแต่ว่ายังไม่จบนะ แล้วก็แน่นอนนะครับเพื่อความไม่เสียอรรถรสนะครับลุงแมวจะไม่เล่าเรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะครับเผื่อใครอยากจะเล่นเนี่ยก็ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง แต่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์มากกว่านะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะ อันแรกก่อนเลยนะครับผมก็คือว่าเกมนี้เป็นมุมมองบุคคลที่1เท่านั้นนะครับเปลี่ยนมุมมองไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้เวียนหัวมากๆนะ ใครที่เล่น FPS แล้วเวียนหัวง่ายนะครับก็ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเกมนี้ค่อนข้างโหดมากทีเดียวแล้วก็ปรับ FOV ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจังหวะในเกมนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ในบางช่วงจะเป็นการลอบเร้นด้วยซ้ำตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะมีบางช่วงเหมือนกันที่แอคชั่นสุดขีดนะครับโดนศัตรูไล่ล่าเราวิ่งหนีนะครับหรือว่ายิงกันแบบสุดขีดอันเนี้ยกล้องเคลื่อนแน่นอน เพราะนั้นเตือนกันอีกครั้งนะครับเกมนี้เวียนหัวนะคิดดีๆก่อนซื้อนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าหลายคนคงทราบว่าลุงแมวเนี่ยเป็นคนเวียนหัวง่ายสุดๆใช่ไหมแต่เกมนี้มันสนุกมากครับมันสนุกถึงขนาดทำให้ลุงแมวยอมนั่งเล่นนะ เล่นไปอดทนไปนะครับทรมานบันเทิงนะพอถึงจุดที่ไม่ไหวจริงๆก็เอามาต่อจอคอมแป๊บหนึ่งพอเริ่มหายแล้วก็ไปต่อกับจอทีวี เป็นแมวนูนลูปวนไปนะครับเกมมันสนุกขนาดนั้นเลยนะ โดยกลไกการเล่นของเกมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายใน1วันเท่านั้นนะหลังจาก1วันแล้วเนี่ยมันจะเกิดการรีเซ็ตนะครับพูดง่ายก็คือว่าเราตื่นมานะครับแล้วก็ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันนี้ พอหมดวันนะครับก็จะถูกรีเซ็ตนะสิ่งที่เราทำไว้เมื่อวานนี้ก็จะหายไปทั้งหมด โดยเป้าหมายในเกมนะครับเขาจะให้เราไปฆ่าศัตรูนะที่เป็นบอสลุงแมวจำไม่ได้นะครับน่าจะประมาณ 7-8 คนให้หมดภายใน1วันให้ได้ ถ้าเราทำไม่สำเร็จนะครับเมื่อจบวันเนี่ยก็จะทำการรีเซ็ตเริ่มกันใหม่ก็ต้องเริ่มฆ่ากันใหม่นะ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้มันค่อนข้างน่าเบื่อทีเดียวนะเพราะว่ามันก็เป็นการเล่น1วันซ้ำๆนะครับในฉากเดิมๆใช่หรือเปล่า จริงๆไอเดียมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าพอได้ลองเล่นน่ะความรู้สึกมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะ ใน 1 วันนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขายังแบ่งช่วงเวลาออกเป็นลุงแมวไม่แน่ใจว่า 4 หรือ 5 ช่วงเวลานะครับ น่าจะมีตอนกลางวัน ตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนกลางคืน แล้วก็ในเมืองใหญ่ที่เราอยู่นะครับ ยังทำการแบ่งเป็นย่านต่างๆด้วย เพราะนั้นนะครับ อารมณ์เวลาเล่นเกมนี้เนี่ย มันจะไม่เหมือนแบบเกม Open World แบบเป็นแผนที่เปิดนะครับ เดินไปไหนก็ได้นะ แต่เขาจะให้เราเลือกนะครับ เช่นตอนเช้าตรู่เราอยากจะไปที่ย่านไหน เราก็จะไปได้เฉพาะที่ย่านตรงนั้นนะครับ ผมไม่สามารถไปในพื้นที่อื่นได้นะ ไปทำภารกิจนะครับ ซึ่งปกติก็จะแบ่งเป็นอีก2ส่วนนะ ก็คือไปฆ่าบอสนะครับ หรือว่าไปตามหาสุดยอดอาวุธ แล้วก็ระหว่างที่เราทำภารกิจไปนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องไปตามหาหลักฐานนะครับ สืบเสาะเพื่อให้เรื่องราวดำเนินต่อไป เพราะนั้นนะครับ อารมณ์มันจะคล้ายๆกับว่าเราอยู่ในวันเดียวก็จริงนะ แต่ว่าเราได้ข้อมูลใหม่ๆ มาลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับโลกของ Deathloop และบางข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็ทำให้เราได้ mission ใหม่ๆนะครับ เราอาจจะกลับไปในแผนที่เดิมในช่วงเวลาเดิมนะครับ แต่ว่า mission ที่เราได้เนี่ยก็เปลี่ยนไป ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เห็นสนุกตื่นเต้นอะไรเลย ไม่เห็นน่าเล่นเลยนะครับ สิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆนะครับ แล้วก็ทำให้ลุงแมวติดหนึบเลยนะของเกมนี้ มันจะมีสิ่งที่เป็นคล้ายๆค่าประสบการณ์นะฮะ หรือว่าค่าเงินนะ ที่เวลาเราทำ mission หรือว่าฆ่าศัตรูได้อะไอตัวค่าเงินตัวนี้เราจะเก็บมาด้วย ซึ่งค่าเงินเหล่านี้นะครับผมก็จะถูก reset เมื่อหมดวัน เช่นเดียวกับตัวอาวุธหรือว่าพลังพิเศษนะครับ ที่จะถูก reset เมื่อหมดวัน เพราะนั้นนะครับเมื่อหมดวันนะเราต้องทำการเอาค่าเงินหรือว่าค่าประสบการณ์ที่เราเก็บมาได้ มาทำการเหมือนคล้ายๆกับใช้คำว่าหลอมแล้วกันนะ หลอมอาวุธนะครับ หรือว่าทำการหลอมพลังพิเศษต่างๆนะครับ เพื่อทำให้เราเมื่อตื่นมาในเช้าวันใหม่ ซึ่งก็เป็นวันเดิมเนี่ย พวกอาวุธต่างๆเหล่านั้นน่ะจะติดตามเรามาด้วย ซึ่งอาวุธนะครับมีผลอย่างมากเลยนะกับการเล่นนะครับ แล้วก็ความสามารถในการชนะเกมหรือว่าฆ่าบอสแต่ละตัวได้ ในช่วงชั่วโมงแรกของการเล่นนะครับ ลุงแมวค่อนข้างหัวร้อนหัวเสียทีเดียวนะ แล้วก็คิดว่าไอ้เกมนี้มันยังไงกันทำไมมันออกแบบปืนมา ยิงยังไงมันก็ไม่โดนนะครับ ยิงยากซะเหลือเกิน แต่ว่านั่นเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนานะครับ เมื่อเราได้ปืนที่ดีขึ้นนะครับ ปืนที่มีประเภทที่เหมาะกับการเล่นของเรา เราจะรู้สึกตกหลุมรักนะครับ ผมรู้สึกว่าปืนนี้มันเจ๋งมากๆเลยนะ แล้วเราก็จะต้องรีบนะครับ ไปหาค่าประสบการณ์ค่าเงินนะ เพื่อที่จะเอาไปหลอมปืน แล้วก็ความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ บางทีเราทำภารกิจสำเร็จใช่ไหมครับ แต่ว่ามันยังไม่จบนะ เราจะต้องทำการหนีนะครับ เพื่อกลับเข้าไปในคล้ายๆกับเป็นแหล่งกบดานของเรานะ ค่าเงินเนี่ยมันถึงจะตามเราไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งหนีไปแล้วโดนศัตรูยิงนะครับ ก็คือค่าเงินเนี่ยก็จะวางอยู่ตรงนั้นเลยนะ ที่ทำมาทั้งหมดนะครับ เล่นกันมา 45 นาที 1 ชั่วโมง หายไปกับตา แต่เกมก็ไม่ได้เหี้ยมโหดมากนะครับ เขาให้โอกาสเราในการตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายใน 1 วันเนี่ยได้ 3 ครั้งนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราวิ่งวิ่งหนีอยู่นะครับ แล้วเราโดนยิงตาย เราสามารถกลับมาเกิดได้นะครับ เพื่อกลับไปเก็บตัวเงินนะครับ หรือว่าตัวอาวุธ แล้วก็รีบวิ่งหนีนะครับ เพื่อกลับเข้ามาในแหล่งกบดานของเรานะครับ แล้วก็รีบหลอมปืนหรือว่าหลอมอาวุธตัวนั้นซะ ในเชิงเทคนิคนะครับ ตัวเกมตัวนี้เนี่ยรันบน PlayStation 5 ได้อย่างดีเลยนะครับ ใช้ประโยชน์จาก SSD โหลดเร็วมากๆนะ แทบจะไม่ต้องรอเลยนะครับ แล้วก็ตัวจอยเนี่ยก็รองรับตัวนี้นะครับ ทั้งการลั่นไกแบบมีแรงต้าน ก็ทำให้รู้สึกถึงปืนนะครับ ลักษณะต่างๆกัน เสียง 3D ก็โอเคเลยนะครับทำได้ดีทีเดียว มีหลายครั้งที่ลุงแมวหันหน้าหันซ้ายหันขวานะครับ ไปตามทิศทางของเสียงประกอบหรือว่าเสียงศัตรู ในเชิงกราฟิกก็โอเคเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้สวยสมจริงสุดยอดนะครับ แต่ว่าก็ทำให้เรารู้สึกไปกับเกมได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การออกแบบฉากการออกแบบตัวละคร เต็มไปด้วยบรรยากาศนะครับ ในแต่ละย่านที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ในแต่ละย่านในแต่ละช่วงเวลาก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ สนุกมากๆครับ แล้วก็มีการเล่นแบบ multiplayer ด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นการเล่น multiplayer แบบที่เราคุ้นเคยแบบเป็น deathmatch อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาจะให้เรารับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็คอยไปก่อกวนผู้เล่นคนอื่นนะครับ คอยไปไล่ฆ่าผู้เล่นคนอื่นที่ออนไลน์อยู่เหมือนกัน ซึ่งก็เล่นได้ไม่เบื่อเลยนะครับวนไปเพราะว่ามันก็เป็นการดวลกัน1ต่อ1นะ แต่ว่าเราจะไปแอบซุ่มอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะลอบเร้นยังไง หรือว่าจะปะทะกันตรงๆ ก็ทำให้ความสามารถในการกลับมาเล่นใหม่นะครับ วนไปได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบนะ เพราะนั้นนะครับ โดยสรุปนะสำหรับลุงแมวเองเกม Deathloop เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ลุงแมวชอบมากๆเลยนะ สนุกมากๆเลยครับ อยู่ใน list นะครับของเกมที่ลุงแมวรู้สึกว่าสนุกมากๆสำหรับการเล่นเกม PlayStation 5 ในช่วงแรกเลย ถ้ามีใครถามนะครับว่าเกมไหนที่แนะนำบ้างบน PlayStation 5 Deathloop เนี่ยจะเป็นหนึ่งในเกมนั้นเลยนะครับ แต่ขอปักหมุดไว้นิดนึงนะว่าสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวคิดว่ามันก็อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับสำหรับผู้เล่นวงกว้างเท่าไหร่ คุณอาจจะต้องชอบเกม Arkane Studio ประมาณหนึ่งนะครับ พวก Dishonored นะ หรือว่าชอบเกมแนวลอบเร้นประมาณหนึ่งเช่น Hitman หรือว่าเป็นคนชอบความท้าทายแบบ Demon Soul หรือว่า Dark Souls นะครับ ซึ่งอันหลังเนี่ยลุงแมวไม่ค่อยชอบนะมันยากเกิน เกมเนี่ยมันมีเซนส์แบบนั้นอยู่แต่มันไม่โหดเหี้ยมอำมหิตขนาดนั้นนะ ถ้าคุณชอบเกมประมาณนี้นะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ รับรองติดหนึบแน่นอนครับ คุณละครับเล่น Deathloop แล้วหรือยังครับ เล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าขออย่า spoil กันนะ ก็แบ่งปันความเห็นกันมาสนุกๆได้นะครับผม ขอบคุณที่ดูมาจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ